แรงบันดาลใจจุดเริ่มต้นง่ายๆสู่ความสำเร็จในอนาคต โลกของการทำงานเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วมาก ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้ทำให้ต้องมีการปรับตัว รับการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา จนอาจทำให้หลายคนรู้สึกกลัวขาดแรงบันดาลใจในการทำงาน เริ่มต้นกลางปีนี้มาตั้งต้นสิ่งดีๆให้กับชีวิต และการทำงานด้วยการสร้างแรงบันดาลใจ พร้อมกำหนดเป้าหมายในการทำงาน แบบมีสีสัน ไม่กดดันในชีวิต แค่ทำให้แต่ละวันมีรอยยิ้มขึ้นมาให้ได้ก่อน จากนั้นก็ขยายเป้าหมาย สร้างแรงบันดาลใจ สู่ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ต่อไป ทำสิ่งใหม่ๆวันละหนึ่งเรื่อง การทำแต่กิจวัตรประจำวัน แบบซ้ำๆเดิมๆ ทุกวันอาจทำให้หมดแรงบันดาลใจ จากการทำสิ่งง่ายๆ ด้วยการหาอะไรใหม่ๆ ใกล้ตัวทำทุกวัน เช่น วันนี้จะถ่ายรูปอาหาร แล้วแต่งด้วยฟิลเตอร์ใหม่ๆ เพื่อโพสต์ในอินสตาแกรมลงโซเชียล แล้วถัดมาอาจลองเปลี่ยนเป็นถ่ายรูปบรรยากาศในที่ทำงาน มุมใหม่ๆ หรือไลฟ์สไตล์ให้ครบ1เดือน หรือดูหนังและซีรีส์เรื่องใหม่ เดือนละ1เรื่อง ทำ passion ศิลปินใหม่ๆในทุก1เดือน จากนั้นก็เริ่มเพิ่ม step ทำสิ่งใหม่เป็น เรียนรู้ภาษาใหม่เพิ่มปีละ1ภาษา หรือลงเรียนคอร์สเพิ่มทักษะ 6 เดือนต่อ1ครั้ง ก็จะช่วยให้คุณมีพัฒนาการ และเพิ่มทักษะในการทำงานแบบได้แรงบันดาลใจ ควรเลือกเรียนเกี่ยวกับทักษะด้านดิจิทัลหรือด้านไอทีที่กำลังเป็นที่ต้องการของตลาดแรงงานเป็นหลัก หามุมสงบให้ตัวเองวันละ 30 นาที รู้สึกเหมือนกันไหมว่าแต่ละวันมันช่างวุ่นวายเหลือเกิน ไหนจะเรื่องงาน ไหนจะเรื่องกังวลใจต่างๆ ลองให้เวลากับตัวเอง 30 นาที หามุมสงบ แล้วงดโซเชียลมีเดีย นั่งสงบนิ่ง ทบทวนเรื่องราว แล้ว ปล่อยวางให้ได้ ทำจิตให้สงบ พยายามมองโลกในแง่บวก อย่ามองลบจนเกินไป เริ่มลงมือทำสิ่งที่รัก บางครั้งแรงบันดาลใจก็ได้มาจากการลงมือทำ เพราะแค่คิดอย่างเดียวไม่ได้เห็นผลลัพธ์ใดๆ ยิ่งได้ทำสิ่งที่รักด้วยแล้ว ยิ่งทำให้มีความสุขขึ้นไปอีก เริ่มง่ายๆ จากการที่รักตัวเอง ดูแลสุขภาพตัวเอง ทานอาหารที่มีประโยชน์ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ นอนหลับพักผ่อนเพียงพอ หากคุณชอบธรรมชาติ หาเวลาออกไปท่องเที่ยวเพื่อผ่อนคลาย หากคุณชอบดื่มกาแฟ นอกจากไปหาร้านกาแฟนั่งดื่มแล้ว อาจนำมาเป็นแรงบันดาลใจในการลงทุนทำร้านกาแฟเป็นของตัวเอง เป็นคนง่ายๆ ต้องบอกว่าการใช้ชีวิตทุกวันนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เรายิ่งไม่ควรเพิ่มความยุ่งยากให้กับชีวิต หัดเป็นคนง่ายๆ ที่ไม่ง่ายจนเกินไป ง่ายที่ไม่ใช่อะไรก็ได้ เพียงแค่หัดเข้าสังคม พบปะสังสรรค์เพื่อนๆบ้าง เรียนรู้ที่จะฟังเรื่องราวของคนอื่น หัดคิด วิเคราะห์ แยกแยะเรื่องราวต่างๆ ที่สำคัญมองโลกในแง่ดีอยู่เสมอ และอย่าขาดจินตนาการ เพราะมันคือแรงผลักดันให้เกิดแรงบันดาลใจได้เสมอ คนที่พร้อมปรับเปลี่ยนตัวเองได้เร็ว จะเป็นคนที่อยู่รอด และต้องพร้อมรับมือกับความไม่แน่นอนให้ได้ ทั้งจากเทรนด์การทำงานที่เปลี่ยนไป ทั้งจากเทคโนโลยีดิจิทัลที่ถาโถมเข้ามาในโลกของการทำงาน อย่าไปมองเป็นแง่ลบ แต่มองให้เป็นแรงบันดาลใจ เทคโนโลยีล้ำสมัยจะนำพาความรู้ใหม่ๆ และสิ่งแปลกใหม่ให้กับชีวิตของเรา ควรเปิดใจรับการเปลี่ยนแปลงของโลกที่เปลี่ยนไป รวมทั้งรูปแบบการทำงานต่างๆด้วย การสร้างแรงบันดาลใจไม่ต้องออกไปค้นหาไกล บางทีก็แค่นั่งนิ่งๆ หลับตา จุดเริ่มต้นของแรงบันดาลใจก็เกิดขึ้นได้แล้ว ปีใหม่อยากหาแรงบันดาลใจจากการทำงานใหม่ก็สามารถทำได้ ข้อดีของการให้กำลังใจตัวเองที่ช่วยให้ชีวิตของเราดีขึ้นได้ทุกวัน เชื่อว่าหลายคนต้องเคยผ่านความรู้สึกเครียด ท้อแท้ รู้สึกหมดหวัง และหาทางออกจากปัญหาที่เจอไม่ได้ มากันบ้างแล้ว ยิ่งช่วงสถานการณ์บ้านเมืองไม่แน่นอนอีก อาจทำให้หลายคนต้องเจอปัญหาเรื่องงานเข้ามาบวกกับปัญหาส่วนตัว อยากบอกทุกคนว่ากำลังใจดีๆ เริ่มต้นจากตัวเราได้ค่ะ วันนี้เรามีเทคนิคและวิธีการให้กำลังใจตัวเองมาฝากทุกคน ให้ผ่านพ้นปัญหานี้ไปพร้อมกัน ก่อนอื่นเลย อยากให้ทุกคนแบ่งสิ่งที่ต้องคิดและสิ่งที่ต้องทำออกจากกันก่อน สิ่งที่ต้องคิด อย่าดูถูกศักยภาพของตัวเอง หลายครั้งที่เราต้องเจอกับงานที่ยาก อย่าเพิ่งคิดว่าเราทำมันไม่ได้ แต่ให้คิดว่าเราจะทำมันให้ได้ และเราจะผ่านมันได้เหมือนทุกๆครั้ง ค่อยๆทำ ค่อยๆคิด และเรียนรู้ที่จะพัฒนาความสามารถของเราไปเรื่อยๆ บางครั้งบางเรื่องที่ทำให้เครียด ต้องปล่อยวาง คนที่ทำให้เครียดต้องปล่อยไป การเจอเรื่องแย่ๆ แล้วต้องมาเจอกับคนแย่ๆ หรือ toxic อีก อาจจะทำให้สภาพจิตของเรายิ่งแย่ขึ้นไปใหญ่ หากเราหลีกเลี่ยงการมีปฏิสัมพันธ์กับคนเหล่านี้ไม่ได้ ให้เราสร้างขอบเขตขึ้นมาเพื่อรักษาระยะห่างให้พอเหมาะ หากเป็นเพื่อนร่วมงานก็คงความสัมพันธ์เฉพาะเรื่องงานเท่านั้น ควรใช้เวลากับคนเหล่านี้ให้น้อยลง และหาความสัมพันธ์ที่จะสร้างพลังบวกให้กับเราดีกว่า อย่าสูญเสียตัวเองเพียงเพราะคนบอกว่าคุณไม่เก่ง คนอื่นคิดยังไงไม่สำคัญเท่าเราคิดยังไงกับตัวเราเอง ความเก่งของทุกคนไม่สามารถวัดค่าได้จากคำพูดพล่อยๆของคนที่ไม่ได้พบเจอประสบการณ์ที่เราผ่านมา เพราะฉะนั้นจงมั่นใจในสิ่งที่ทำและแสดงออกมาให้เขาเห็น อย่าเอาเรื่องเก่าๆมาทำร้ายจิตใจตัวเอง การครุ่นคิดถึงสิ่งเดิมๆซ้ำๆไปซ้ำมา มีแต่เรื่องจะสร้างความเครียดให้ตัวเอง โดยไม่จำเป็น แน่นอนว่าเราไม่สามารถเปลี่ยนอดีตได้ แค่เราสามารถเรียนรู้จากมันได้ หากเรามัวแต่มองอดีตมากจนเกินไป อาจทำให้เราลืมมองปัจจุบันและอนาคตได้ สู้ทำวันนี้ให้เต็มที่ก่อนที่มันจะกลายเป็นอดีตที่เรามานั่งเสียใจดีกว่า พูดถึงปัญหาให้เป็นเรื่องเล็ก พูดถึงสิ่งดีๆให้ตัวเองบ่อยๆ หากลองเปลี่ยนจากการบ่นถึงปัญหาเป็นการพูดถึงสิ่งดีๆที่ตัวเองได้เจอและทำวันนี้จะช่วยให้รู้สึกตื่นเต้นและมีพลังใจเพิ่มมากขึ้น สิ่งที่ต้องทำอย่าเข้มงวดกับตัวเองจนเกินไป ถึงแม้ว่าสิ่งที่ลงมือทำอาจจะสร้างผลลัพธ์ที่ผิดหวัง จนนับครั้งไม่ถ้วน อาจทำให้หลายคนอาจรู้สึกหลงทางไปบ้าง แต่ไม่ได้แปลว่าเราจะไม่ได้อะไรกลับมาจากสิ่งที่ทำลงไป เพราะทุกครั้งที่เราพยายามเราได้ประสบการณ์เพิ่มขึ้นหนึ่งก้าวเสมอ พยายามอย่ายึดติดและเอาตัวเองลงไปอยู่ในความรู้สึกที่ผิดพลาดจนทำให้เผลอสร้างแรงกดดันให้กับตัวเองมากเกินไป ตั้งให้ตัวเองในทุกๆวัน ไม่จำเป็นว่าต้องรอความสำเร็จใหญ่ๆ ถ้ารู้สึกว่าเป้าหมายหลักของเรามันไกลเกินไปและใหญ่เกินไป ลองมาทำให้มันเล็กลงจนสามารถจับต้องความสำเร็จนี้ได้ ง่ายมากยิ่งขึ้น ด้วยการแบ่งเป้าหมายเป็นเฟสย่อยๆดูค่ะ และค่อยๆทำจนรู้สึกเข้าใกล้เป้าหมายหลักมากขึ้น เชื่อว่าทุกครั้งที่เราได้ทำตามเป้าหมายสำเร็จ เรารู้สึกภูมิใจและตื่นเต้นเสมอ สิ่งนี้จะช่วยเป็นแรงผลักดันให้เราสามารถทำ Small Win นี้ไปได้อย่างเสมอ จนบรรลุเป้าหมายหลักได้ในที่สุด การที่เราให้กำลังใจตัวเองจนเป็นนิสัยจะช่วยให้เรามีกำลังใจที่ดีในการเผชิญกับปัญหาต่างๆ มากมายในแต่ละวัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องส่วนตัว เราจะสามารถรับมือกับมันได้อย่างแน่นอนค่ะ